เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ชาว YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมหรือซื้อเลือกใช้นะวันนี้เป็นนิสสันนะครับ NISSAN sunny super neo โฉมท้ายแตงโม เครื่องเกียร์ดี สีสวยๆนะครับ เกียร์ออโต้แอร์เย็นน้ำมันล้วน หนึ่งจุดแปด ครับคันนี้เครื่อง หนึ่งจุดแปด สวยๆเลยห้องเครื่องสะอาดเดิมบาง ตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมๆรูน็อตยังกลม ไม่มีรอยชนหนักนะครับ เจ้าของถ่ายดูชัดๆ สีสันก็อาจจะมีซีดมีด้านบ้างครับก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ตามอายุครับ แดดเลียบ้าง สีเดิมๆไม่มีชนหนัก ช่วงล่างแน่นเล่มครบพร้อมใช้ครับ มีแค่สีที่มีตำหนิบ้าง นอกนั้นก็พร้อมใช้ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ มาชี้เป้ารถราคาย่อมเยาเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย พิกัดดูรถอยู่พิษณุโลกนะครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิป หรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ เบาะหนังไม่ขาดทั้งข้างหน้าข้างหลัง กระจกไฟฟ้าใช้ได้ทั้งสี่บาน แผงประตูตัดลายไม้ด้วยนะครับ ราคาเปิดมาที่ สามหมื่นเก้าพัน บาท สนใจก็ติดต่อเจ้าของได้เลย คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ